โอ้โห
แม่
มันหลายเรื่องมากเลย
ครับผม
หนึ่งเขาไม่เคยรวมกัน
ฮะ
นะนี่เมนูใหม่นะเมนูใหม่นะเป็นเรื่องใหญ่เลยเนี่ยอ้าวหนึ่งก็คือตัวเกี๊ยมฉ่าย
กระเพาะปะ ใช่ฮะ
อ่าแล้วก็เพาะ
กระเพาะหมู
จากลูกๆหั่นแล้ว
ตอนนี้เขาหั่นแล้วครับ
จ้ะ
หั่นแล้วแล้วแล้วเอาเอาเอาไอ้ที่หั่นเนี่ยมามามาทำใหม่ไหมหรือว่าเอาเอามาจากที่ที่เรา
จากตรงนั้นเลย
จากที่เป็นหมอเอ้ยเป็น
ใช่เป็น
โอ้โหที่
หม้อๆเนี่ยนะ
หม้อ ใช่
ที่เป็นถุงๆแบบนี้
ใช่ถุงเงินถุงทองนั่น
เออที่เป็นถุงนี้มาเลย
แล้วก็
เลยค่ะ
ก็ก็มาตุ๋น
ตุ๋น
ใช่ม
มีเครื่องมีอะไรต่างๆเหล่านี้
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วก็มาหั่นอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
กับตัวกระเทียมแล้วน้ำซุปตรงนี้แหละมันจะออกเป็นยังไงคะ
ใช่ ก็มาจากกระดูกหมู กระดูกหมู
อ่า
แล้วก็มาจากน้ำกระเพาะด้วยกระเพาะหมูที่
อ๋อมารวมน้ำกระเพาะนี้ด้วยเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ ใช่
นะเขาก็จะเป็น
แต่ตัวนี้เราจะทำแบบเชงๆ
เชงเชงนะเชงเชงคือเบาๆนะคำว่าเชงเชง
ใช่ค่ะ เบา ๆไม่ต้องให้หนัก
นะ โอ้โหมันเชงเชงจริงๆ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงในความเป็นเปรี้ยวหรือเค็มจัดเกินไป
ใช่
สบายสบาย
นะมันสบายสบาย
มีกลิ่นหอมของความเป็นพริกไทย
เออ นะ
ความเป็นเนี่ยตัวเกี๊ยมฉ่ายดอง
อือใช่ใช่
เกี๊ยมไทยถ้าทำไม่เป็นนะมันจะเปรี้ยวเลยหรือมันเค็มไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้อง
อันนี้ดีมาก
นะมันจะกลมกล่อมยากเลยนะ
อันนี้ซดแบบ
เขาเรียก
เออ
สบายๆเลยอ่ะ
ใช่
แล้วเขามารวมกับคุณเนี่ยกระเพาะหมูตุ๋นแล้วก็มีพริกไทยอ่อนๆหน่อยๆนะอันนี้เชงจริงๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาแล้วนะ มาแล้วเธอ
โอ้โหเขาเข้ากันมากหอมเกี๊ยมฉ่าย
กรุบกรับกรุบกรับนุ่มแล้วก็เคี้ยวเด้งอะไรก็ว่าไปเลย
ได้ได้กรุบ กรุบกรอบเกี๊
อือ
ใช่
ยมฉ่ายดอง
หือ
ใช่
แล้วก็นุ่มหนึบตัวกระเพาะ
นะ นะ
ลงตัวมากเลยอ่ะ
หอมทานง่ายแล้วก็เคี้ยวกรุบกรับ
ค่ะ
ดีมากเลย
และที่สำคัญเวลาจากที่เป็นถุงๆหั่นมาเป็นคำๆแบบนี้มันทานง่าย
อือหือ ง่าย
นะแต่ยังคงความสะอาดคงความอร่อย
อืม อืม ผมแนะนำว่าทั้งสองอย่างเอาถุงไปด้วย
ครับ
อืม ห่อถุงไปด้วย
เอาถุงไปได้อย่าเพิ่งหั่น จิ้มแล้วก็ กัดยก ทั้งถุงเลยแต่อันนี้เป็นเมนูใหม่เขาได้รวมกันแล้ว
อา
แล้วตักแต่ละครั้งก็ราคาเดิมนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หกสิบเหมือนเดิม
หกสิบ เหมือนเดิมค่ะ
แน่
โอ้โห
แค่นั้น
ชื่อของเขา
ชื่อชื่อชื่อ
กระเพาะหมูต้มเกี๊ยมฉ่าย
กระเพาะหมูต้มเกี๊ยมฉ่าย
โอ้โห
ใช่ค่ะ
นะอร่อยมากอร่อยมาก
สุดยอดครับ
จ้ะ
เมนูใหม่นะอ่ะสรุป
เจนิงครับบอกชื่อร้านสถานที่ตั้งวันเวลาเปิดปิดครับเชิญครับ
โอเค ได้ครับ ชื่อร้านเฮียไม่ใส่เสื้อ เจ๊หนิง
อืม
อยู่ในซอยข้างวัดมังกรเนาะ เปิดร้านก็จะประมาณ แปดโมงครึ่ง ถึง ห้าโมงเย็น
นะมาได้เลย
ประมาณนี้จ้ะ
ครับ
แล้วเมนูใหม่มาแล้วนะ
อะฮะ
ครับผม
ค่ะ
กระเพาะหมูต้มเกี๊ยมฉ่าย
เกี๊ยมฉ่ายค่ะ
นะแล้วก็อาหารเป็นยาเป็นข้าวแก่งจีนก็คือสิ่งนี้นะครับนี่คือทั้งหมดของร้านเฮียไม่ใส่เสื้อนะครับร้านนี้ก็จะได้เข้าสู่ทำเนียบร้านอร่อยนะครับขอมอบให้เลยนะครับว่าเป็นร้านอาหารระดับปัญญา
ใช ใช่ จ้ะ ไม่
ห้า ดาวร้านเฮียไม่ใส่เสื้อมอบให้ด้วยครับ
ค่ะ จ้ะ